ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ ผมอีทนะครับ วันนี้จะขออนุญาตมารีวิวนะฮะวิธีการเปลี่ยนแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงรถนะครับ รถรุ่นนี้เป็นรถ TOYOTA Camry นะครับปี สองพันแปด Extremo นะครับซึ่งก็อายุอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ปีนะฮะ สิบสาม ปี ก็แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงส่วนใหญ่ก็จะเสื่อมสภาพนะครับ ซึ่งหลายคน นะครับ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเองนะครับผมเองก็ไม่เคยเปลี่ยนนี่ก็เปลี่ยนครั้งแรกก็เลยคิดว่าน่าจะทำ YouTube เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับเผื่อหลายๆท่านไม่เคยนะฮะยังไม่เคยและยังไม่กล้าที่จะเปลี่ยนเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะฮะว่ามันเปลี่ยนยากหรือง่าย เป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาลองดูสภาพ ของแผ่นเดิมนะครับก่อนเปลี่ยนว่ามันสภาพมันแย่แค่ไหนถึงต้องเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับนี่คือลักษณะของแผ่นเดิมนะครับ แผ่นเดิมแผ่นรองใต้ฝากระโปรงของรถยนต์ Camry นะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นแผ่นเข้ารูปนะครับทีนี้จากสภาพสิบกว่าปีเนี่ย ดูนะฮะ เนี่ยฮะมันก็เสื่อมสภาพแบบเนี้ย นะครับเสร็จแล้วมันก็เปื่อย เปื่อยนะครับ เปื่อยแล้วก็ข้างล่างเนี่ยนะครับเนี่ยยิ่งดูแบบ น่าเกลียดเลยแล้วมันก็จะร่วง เนี่ยมันก็จะร่วงลงพวก ในห้องเครื่องนะครับ ซึ่งก็ไม่สวยงามเลยนะครับไม่สวยงามเลยนะครับ ทีนี้ การถอดก็ไม่ยากเย็นเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะฮะมันจะมีคลิปล็อกอยู่นะครับ ประมาณเดี๋ยวนะครับสิบสามตัวนะครับ ล็อกอยู่ประมาณสิบสามตัวนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอดออก นะครับ ทีนี้มาดูแผ่นใหม่ที่เราซื้อมานะครับ อันนี้ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทนะครับเป็นแผ่นเข้ารูป นะครับเป็นแผ่นเข้ารูป ก็สภาพโอเคเลย นะฮะแล้วก็แถมตัวคลิปมาด้วย นะครับตัวคลิปสำหรับล็อกมันด้วยแถมมาสิบกว่าตัว นะครับก็พออยู่นะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามารื้อของเก่ากันเลย นะครับ
ครับสำหรับวิธีการรื้อก็ไม่มีอะไรยากเย็นนะฮะก็ใช้ไขควงปากแบนนะครับ ก็เสียบเข้าไปใต้ตัวคลิปนะครับแล้วก็ค่อยงัดมันออกมานะครับ ผมงัดให้ นะครับ ก็ หมดละ สภาพแย่มากนะครับ สภาพแย่มาก
นะครับทีนี้หลังจากถอดออกมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องลองเอามาเทียบกันดูนะครับระหว่างของใหม่กับของเก่า นะครับ ที่มันต่างกันก็คือ รูของใหม่เนี่ยมันเจาะมาไม่ครบนะครับ สังเกตเนี่ย ตรงมุมสองข้างเนี่ยครับ ของใหม่จะไม่มีนะครับ ของใหม่จะไม่มีทั้งสองข้างเลยเพราะฉะนั้น มันจะขาดไปสองรู นะครับ เราก็ต้องเจาะเพิ่ม นะฮะ วิธีการก็ไม่ยากนะครับก็แค่เอา มาทาบกันนะครับ มาทาบกัน ก็เอาแผ่น แผ่นใหม่ไว้ข้างล่างแผ่นเก่าไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเทียบแล้วก็เราจะมาเจาะรูเพิ่มนะครับ ครับสำหรับการรีวิวนะครับ การเปลี่ยนแผ่นกันความร้อนที่ฝากระโปรงรถนะครับสำหรับรถ Camry นะครับหรือรุ่นอื่นก็คงคล้ายๆกันนะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถนำไปใช้ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตาม ช่อง Easy Aeeddy ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปมาให้ชมกันขอบคุณครับ